ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมรายงานตัวแล้วค่ะช่วงเวลาแบบนี้เราจะมาขยี้กันเรื่องราวของคุณพ่อกันบ้างซึ่งต้องบอกเลยค่ะคุณผู้ชมขาว่า10 คนที่เล็กซี่จะหยิบยกมาขยี้กันในวันนี้เนี่ยนี่คือ10คุณพ่อหล่อบอกต่อด้วยค่ะต้องบอกเลยค่ะคุณผู้ชมขาว่ายิ่งมีลูกยิ่งหล่อและยิ่งน่าค้นหามากยิ่งขึ้นนะคะแต่ก็ต้องบอกค่ะว่าแต่ละคนเนี่ยทำบทบาทนะคะในการที่อยู่ในวงการบันเทิงได้ดีมากๆรวมไปถึงค่ะบทบาทของคุณพ่อก็ดีมากๆเช่นกันเริ่มต้นกันเลยค่ะคุณผู้ชมขาคุณพ่อแซมยุรนันท์ภมรมนตรีนะคะคุณพ่อคนนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าน่ารักมากๆอบอุ่นมากๆตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้คุณพ่อแซมก็ยังน่ารักแบบเสมอต้นเสมอปลายไม่ว่าจะเป็นงานในวงการบันเทิงหรือบทบาทของความเป็นคุณพ่อหล่อและน่ารักมากๆค่ะมาคนต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณพ่อป๋อณัฐวุฒิสกิดใจนะคะคุณพ่อคนนี้ก็ต้องบอกค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะคะควรบอกต่ออย่างยิ่งยิ่งมีลูกเนี่ยความน่ารักของพี่ป๋อเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนมากๆความเป็นตัวของพี่ป๋อรวมไปถึงค่ะการดูแลลูกในแบบฉบับของพี่ป๋อเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่ารักมากๆเราติดตามตั้งแต่น้องอย่างเด็กตอนนี้น้องสองคนโตแล้วนะคะก็เป็นอะไรที่น่ารักบอกต่อกันไปจ้ามาคนต่อไปค่ะคุณผู้ชมพ่อติ๊กเจษฎาภรณ์ผลดีก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคุณพ่อค่ะที่หล่อเหมือนสตาฟไว้อย่างไรอย่างนั้นเลยนะคะถือว่าเป็นคุณพ่ออีกหนึ่งคนค่ะที่สตรองมากๆในเรื่องของการทำงานตอนนี้อีกหนึ่งบทบาทค่ะคุณผู้ชมกับการเป็นผู้จัดละครนะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะได้ชมกันอย่างแน่นอนนะคะละครลมพัดผ่านดาวของทางช่อง 7 SD นี่แหละค่ะมาคนต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ละครกำลัง on air อยู่นะคะนั่นคือพ่อเคนธีรเดชค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่รักษามาตรฐานความหล่อของตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะเอาเป็นว่าค่ะคนนี้บอกต่อจริงๆนะคะมาคนต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะพ่อกันกันตะถาวรนะคะคุณพ่อคนนี้ก็ต้องบอกนะคะว่า ยิ่งหล่อขึ้นเรื่อยๆยิ่งทำงานนะคะในส่วนของบทบาทของการเป็นพิธีกรเนี่ยเราเห็นศักยภาพและความสามารถของคุณกันกันตะถาวรมากยิ่งขึ้นและอีกหนึ่งบทบาทของการเป็นคุณพ่อค่ะคุณพ่อคนนี้ก็น่ารักนะคะก็เรียกว่าทั้งเก่งด้วยทั้งอบอุ่นด้วยครบเครื่องจริงๆค่ะพ่อกันมาคนต่อไปพ่อคนต่อไปค่ะนี่คือพ่อแมทธิวดีนนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่ น่ารักมากๆเพราะอะไรเพราะว่าไลฟ์สไตล์กิจกรรม activity ต่างๆของพ่อแมทธิวชื่นชอบอะไรนะคะก็จะถ่ายทอดมาถึงครอบครัวแล้วก็สร้างความอบอุ่นกันในครอบครัวเราจะเห็นได้จากการไลฟ์ในโซเชียลหรือการโพสต์ในสื่อโซเชียลต่างๆเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคุณพ่อที่พยายามหา activity กิจกรรมทำร่วมกันในครอบครัวได้ดีมากๆเลยและที่สำคัญหล่อด้วยค่ะมาคนต่อไปค่ะคุณพ่อชาคริตแย้มนามนะคะพ่อของน้องโพค่ะเจ้าของธุรกิจนะคะในส่วนของสวนผลไม้ค่ะสิ่งที่สำคัญมากๆนอกจากงานในวงการบันเทิงแล้วคุณพ่อชาคริตก็ยังอีกหนึ่งบทบาทนั่นก็คือการเป็นชาวสวนนะคะและอีกหนึ่งบทบาทของการเป็นคุณพ่อนี่ทำได้ดีมากๆแล้วก็น่ารักมากๆนะคะคนนี้ก็หล่อเสมอต้นเสมอปลายจริงๆมาอีกหนึ่งคนค่ะคุณผู้ชมคุณพ่อหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์นะคะก็หล่อเหมือนสตาฟไว้จริงๆหล่อแบบเสมอต้นเสมอปลายค่ะก็เรียกว่าหล่อจริงๆนะไม่รู้จะพูดคำไหนนะมีคำเดียวแหละหล่อแล้วน่ารักนะคะอ้าวมาอีกหนึ่งคนค่ะคุณผู้ชมคนนี้เนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหโด่งดังมากๆลูกเขาเนี่ยนะฮะทั้งสองคนแฝดนะฮะน้องพีกับน้องทีเนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็คือลูกของพ่อบีมกวีนะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักมากๆคุณพ่อบีมค่ะมีการสอนลูกได้ดีมากๆและสิ่งที่สำคัญค่ะตอนนี้กลายเป็นขวัญใจของชาวโซเชียลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด็กน้อยนะฮะสองหนุ่ม100 ล้านวิวก็ว่าได้ทุกคลิปที่ถูกปล่อยออกมาค่ะคุณผู้ชมหลายๆคนก็จะเข้าไปกดไลค์หลายๆคนก็เข้าไปชื่นชอบแสดงความคิดเห็นแบบน่ารักแล้วก็ชื่นชมคุณพ่อคุณแม่ที่เลี้ยงน้องพีกับน้องทีได้ดีมากๆค่ะคนสุดท้ายคนที่10ค่ะคุณผู้ชมค่ะคนนี้ก็หล่อแบบเสมอต้นเสมอปลายนะฮะนี่คือคุณพ่อฮิวโก้จุลจักรจักรพงศ์นั่นเองค่ะคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคุณผู้ชมค่ะที่มีบทบาทในเรื่องของการร้องเพลงและอีกหนึ่งบทบาทเรื่องของการเป็นคุณพ่อนะคะดูแลลูกๆได้ดีมากๆทั้ง10คนที่เล็กซี่กล่าวมาค่ะคุณผู้ชมเหมือนเขาสตาร์ฟไว้เลยนะวันเวลาผ่านไปถึงแม้ว่าจะมีครอบครัวถึงแม้ว่าจะมีลูกแต่ความหล่อยังคงที่ความดีคงทนค่ะวันนี้หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามขยี้บันเทิงหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook YouTube TikTok search ไปได้ติดตามไปได้ที่ Maya Hot News ค่ะรับชมเราสดๆผ่าน Facebook Live ที่ Maya Live ช่วงเวลา 17:30 น.และรับชมเราผ่าน หน้าจอทีวีแบบนี้ค่ะที่ Maya Hot News ช่อง 52 SD รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชมตอนนี้เล็กซี่ขอตัวไปหาคุณพ่อต่อแล้วค่ะคุณพ่อ สวัสดี